เครือข่ายกระบวนการฮั้วสวนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและก็ชั่วช้ามาก เป็นการทำร้ายประเทศไทยอย่างร้ายแรงมาก สมคบคิดกันปล้นชาติปล้นแผ่นดินอย่างแท้จริง เพราะเมื่อคุณยึดสภาสูงได้ คุณก็มีสิทธิ์ในการให้ความเห็นชอบ หรือไม่เห็นชอบกฎหมาย ตรวจสอบองค์กรและหน่วยงานต่างๆ คุณสามารถกำหนดบุคลากรที่จะมานั่งในตำแหน่งองค์กรอิสระได้ อะไรบ้างล่ะ คณะกรรมการปปช ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กกต ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สวพวกนี้เมื่อมาจากกระบวนการที่ไม่ชอบธรรมแล้ว ก็กลายเป็นสวสีเทาและสีดำที่ไร้ความชอบธรรมที่จะลงคะแนนโหวตอะไรทั้งสิ้นผมเนี่ยทำข่าวการเมืองมา สี่สิบห้าสิบ ปี ผมไม่เคยเห็นกระบวนการและการกระทำที่อุกอาจเช่นนี้มาก่อน เรียกได้ว่ายิ่งกว่าการรัฐประหารด้วยทหารซะด้วยซ้ำ เรื่องที่ผมพูดเรื่องการฮั้วสวนั้นท่านผู้ชมอย่าทิ้งคลิปนี้ไว้นะฮะ แชร์ไปให้หมดให้มาก แชร์ให้คนทั่วประเทศไทยได้เห็น เก็บไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าพรรคภูมิใจไทยคือตัวการของการทำลายสิ่งที่ดีงามคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมของประเทศไทยทุกอย่างที่ผมพูดนั้นผมพิสูจน์ได้ เมื่อถึงเวลาจำเป็นต้องพิสูจน์ มีคนพร้อมจะเป็นพยานให้ผมเยอะแยะไปหมด
ฟังดูแล้วก็ดูน่ากลัวนะครับ หากภูมิใจไทยได้มีการหัวสวจริงนะครับ อันนี้น่ากลัวมากเลย เพราะองค์กรอิสระต่างๆอยู่ในมือสว สวมีอำนาจเลือกตั้งองค์กรอิสระต่างๆ ชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้ เป็นนายกก็ไม่มีค่าครับ ถ้าตราบใดคดีหัวสวและภูมิใจไทยยังมีข้อกล่าวหาอยู่โดยที่ยังไม่ได้ผ่านการเคลียร์อะไรทั้งสิ้น ผมอยากถามจริงๆนะ นายกผมได้หลุดไปสองคนแล้ว คดีหัวสวเนี่ยยังอยู่ที่กกต.ทำไมอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันถึงติดจรวดจังวะ อะไรที่เกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันถึงล่าช้าอะไรได้ขนาดนั้น รอให้พรรคภูมิใจไทยมาเป็นนายกก่อนใช่ไหม มันถึงจะเร็ว หรือมันจะดับสูญไป ผมนี่อยากให้พรรคประชาชนเนี่ยเลือกพรรคภูมิใจไทยจังเลย สวไม่เลือกพิธาให้เป็นนายก สวทำให้พิธาหลุดจากสสคดีสี่สิบสี่สสก็เกี่ยว กับสวในการร้องบ้าแล้วพรรคเพื่อไทยอย่างพวกกูนี่ทำอะไรผิดจากพวกมึงนอกจากเดินหนีพวกมึงมาแล้วพวกผมผิดอะไรพวกผมมาจัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกแล้วก็ทำให้สวไม่มีอำนาจในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีแค่นี้ก็สามารถเลือกตั้งกันโดยสสในวุฒิสภาได้แล้วด่าพวกผมไม่เลิกไปแล้วเนี่ยก็เอาเลยครับเอาภูมิใจไทยเลยอย่างน้อยวันข้างหน้าเนี่ยเลียแข้งเลียขากันไปก็อาจจะอยู่กันไปเรื่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามผมเชื่อว่าประชาชนน่ะมันก็ไม่ได้โง่หรอกนะวันหนึ่งมันก็จะหายไปเรื่อยเองอาจจะได้เป็นตอนนี้สมัยหน้าสมัยต่อๆไปคนมันก็จะลดลงไปเองเพราะคุณไม่ได้ยืนอยู่บนหลักการโดยจริง